วิธีเปิดการแจ้งเตือนบนโมบายแบงกิ้งธนาคารกรุงเทพ บริการแจ้งเตือนฟรีบนโมบายแบงกิ้งธนาคารกรุงเทพ รู้ความเคลื่อนไหวของบัญชี ตั้งค่าการแจ้งเตือนโอนเงินออก รวมถึงแจ้งเตือนโปรโมชั่นและบริการดี ๆ จากธนาคารกรุงเทพฟรี เด้งบอกทันทีบนโมบายแบงกิ้งธนาคารกรุงเทพ บริการแจ้งเตือนบนโมบายแบงกิ้งธนาคารกรุงเทพ แจ้งเตือนรายการโอนออกได้แก่ รายการโอนไปยังบัญชีอื่น ๆ ผ่านเลขที่บัญชี พร้อมเพย์และเบอร์มือถือ แจ้งเตือนรายการเติมเงินอีวอลเล็ตผ่านพร้อมเพย์ แจ้งเตือนรายการกดเงินไม่ใช้บัตร แจ้งเตือนโปรโมชั่นต่าง ๆ จากธนาคารกรุงเทพ มาดูคลิปวิธีเปิดการแจ้งเตือนบนโมบายแบงกิ้งธนาคารกรุงเทพได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ วิธีเปิดการแจ้งเตือนบนโมบายแบงกิ้งธนาคารกรุงเทพ ไปที่เมนูตั้งค่าในหน้าแรก เลือกเมนูการแจ้งเตือน กดเปิดรับการแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชัน เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีเปิดการแจ้งเตือนบนโมบายแบงกิ้งธนาคารกรุงเทพ วิธีตรวจสอบการแจ้งเตือนบนโมบายแบงกิ้งธนาคารกรุงเทพ เมื่อทำรายการสำเร็จจะได้รับการแจ้งเตือนการทำธุรกรรมทันที เลือกเมนูการแจ้งเตือนในหน้าแรก ดูรายการแจ้งเตือนย้อนหลังได้เลย เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีตรวจสอบการแจ้งเตือนบนโมบายแบงกิ้งธนาคารกรุงเทพ บริการแจ้งเตือนบนโมบายแบงกิ้งธนาคารกรุงเทพ จะแจ้งเตือนเมื่อมีรายการโอนออกได้แก่ โอนเงินด้วยเลขที่บัญชี โอนเงินด้วยพร้อมเพย์ โอนเงินระหว่างผู้ใช้โมบายแบงกิ้งด้วยเบอร์มือถือ และเติมเงินพร้อมเพย์อีวอลเล็ต เพียงเปิดรับการแจ้งเตือนบนโมบายแบงกิ้งธนาคารกรุงเทพ และเมื่อทำรายการสำเร็จจะได้รับการแจ้งเตือนการทำธุรกรรมทันที บริการแจ้งเตือนฟรีไม่เสียค่าบริการ ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ